CGM สี่สิบแปด สวัสดีเจ้า แนะนำตัวทีละคนดีกว่านะคะ
สวัสดีเจ้าลูกเกด CGM สี่สิบแปด เจ้า
สวัสดีเจ้าพิมเจ้า สวัสดีเจ้าออมเจ้า สวัสดีเจ้าจริงๆเจ้า
สวัสดีเจ้านีน่าเจ้า
สวัสดีเจ้าพิมเจ้า ยังไงขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Roadshow ครั้งแรกของ Hisashiburi no LipGloss ที่พิษณุโลกค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นมากๆ ในที่นี้มีใครได้ pre อัลบั้มของพวกเราแล้วหรือยังคะ มีแล้ว เพราะว่าอัลบั้มของพวกเราเนี่ยจะมีงาน Two Shop ด้วยเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะจัดที่เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพเลย ที่เชียงใหม่เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ห้องราชอุทยานราชพฤกษ์ห้องราชพฤกษ์ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็วันรอบกรุงเทพจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ที่ยูเนียนฮอลล์ชั้น หก นั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ pre อัลบั้มกับพวกเราก็สามารถไป pre ได้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก่อนเวลา สามทุ่มนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เย้
ก็ไหนๆพวกเราก็มากันหกคนแล้วได้ข่าวว่านีน่าเคยมาแล้วด้วยที่
ใช่ เคยมา Roadshow ที่พิษณุโลกครั้งล่าสุดตอนซิงเกิลไมชิกะค่ะ
อ่า
ก็ผ่านมาปีปีกว่าแล้ว
อืมไม่เคย
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพวกเราห้าคนด้วยนะคะ
ใช่ พวกเราห้าคนเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่พิษณุโลกเลยค่ะ
อ่า Welcome ค่ะ welcome
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหกคนค่ะ
อุ้ยยังไม่ได้พูดอันนี้เลยอ่ะ เพลงเพิ่งจบไป
แนะนำตัวกันเรียบร้อย
สลับเพลงเพลงแรกนะคะ แน่นอนก็คือเพลง Hisashiburi no LipGloss นะคะ ชื่อภาษาไทยมีแล้วชื่อว่า Lip Gloss ที่คิดถึงค่ะ
ลิปกลอสที่คิดถึง
เพลงที่สอง Sansei Kawaii
ฉันอ่านคาวาอี้ค่ะ
อ่า และเพลงที่สามนะคะ CGM สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ แต่เรามาพิษณุโลกทั้งที เราก็เลยอยากจะถาม ใครเป็นคนพิษณุโลก อยู่ไหม ของดีพิษณุโลกคืออะไร ไข่หวาน ก็ก็ใช่ ก็ใช่
คุณแบมที่น้องกับไข่หวานมาเหรอ
เขาไม่มาวันนี้ มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ใครมา
โอ้โห มาทั้งโคเรียไทยแลนด์ ของกินมีไหมของกิน อะไรนะจ๊ะ ทับทิมกรอบ สามหนุ่ม สามหนุ่มร้านชื่อร้านเหรอ
คุณแบมมาเหรอ
เธอจะเลี้ยงพี่เปล่า ไปด้วยกันไหม
น้องชูแบมมาครับ
มีอีกไหมคะ มีแนะนำอีกไหมคะ อะไรนะ
ชูแบมมานะเพื่อนๆนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ อะไรที่นี่นะ
ชูแบมมา
อ๋อชื่อร้านใช่ไหมชื่อร้านใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจดพี่พี่ทีมงานจดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปกันว่างๆนะคะ อ่ะพี่พี่นีน่าตอนนั้นที่มาพิษณุโลกอ่ะได้ไปทานอะไรไหม
ได้ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
โอ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อยค่ะ
ใช่ไม่เคยกิน
จริงๆทริปนี้พี่นาก็ชวนเรานะคะแต่ว่า
ใช่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
แต่เรามาถึงค่อนข้างแบบเย็น
เย็นแล้ว
ใช่ใช่ก็เจอมรสุมนิดนึงเพราะว่าเราเป็นของดีพิษณุโลกจริงๆแต่ว่า
ไม่ได้
แล้ว
เมื่อกี้เพื่อนบอก
ไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเดี๋ยวให้แฟนคลับพูดดีกว่ามีใครอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือไปเปลี่ยนชุดมาเต้นเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีแบบอยากเจอคนพิษณุโลกที่แบบยกมือสักคนหนึ่งไหมคะของดีคือผมเองอะไรเงี้ยมีไหมอ่ะ
เออ
ไม่เลย
เขินกันหมดแล้วค่ะ
โอเคงั้นยังไงก็คือใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถแวะพวกเราได้นะคะยังไงงานก็ฟรีอยู่แล้วยังไงก็เผื่อจะได้มารู้จักกันมากขึ้นนะคะเชิญชวนนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม
เอ
เราไม่ได้มากันแค่นี้แน่นอนค่ะ เราเตรียมโชว์กันมาเยอะมากๆค่ะพร้อมจะไปโชว์ต่อไปแล้วนะคะ
ว้าว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่งเพื่อนๆก่อนละกันโชว์นี้จะอยู่คนเดียวเหงา
อุ้ย
ๆรู้ไหมคะว่าเพลงอะไรอะคะ คิมิวะโบคุดะใช่ค่ะเชิญรับชม